ขอเข้าเรื่องเลยอยากทราบว่าเจ้าของดอกไม้คือใครคะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เฮ้ย เอาละ
โอ๊ยไม่เจอกันนานเบาๆกับหนูหน่อย เออตอนเนี้ยคือจริงๆแล้วเจ้าของดอกไม้คือใครก็คือยังไม่รู้
อ้าว
ใช่คือยังไม่รู้จริงๆแล้วก็คือกำลังหาอยู่เหมือนกันว่าคือใครคือถ้าพี่ๆรู้เมื่อไหร่ช่วยกรุณาบอกหนูด้วยนะคะเดี๋ยวหนูแจกโฮโลวอลฟรีไปเลยนะคะ
ขอบคุณไปคือที่ขอบคุณไปคือไม่รู้ตัวตน
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว คือไม่รู้จนตอนแรกอะก็คือถามใน story ว่าของใครช่วยบอกหน่อยแล้วก็รอจนวันหนึ่งแล้วอะ ก็ไม่มีใครแสดงตัวอะไรเงี้ยเหมือนทำไมอะอย่างเงี้ยเราก็อยากขอบคุณเขาอะไรเงี้ยก็ตอนหลังก็เลยลง IG ไปเลยว่าขอบคุณอะไรเงี้ยค่ะ
เพื่อนๆก็สงสัยว่าใคร
ใช่ก็คือหลายคนสงสัยก็คือทุกคนก็คิดว่าจิ๊บต้องฮอตแน่ๆเลยแต่ปัญหาคือยังไม่รู้เลยว่าใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะปัญหาตอนนี้คือใครล่ะอะไรอย่างเงี้ย
เขาส่งมากี่รอบแล้วคะ
นี่เมื่อวันนั้นคือครั้งแรกเลยก็เลยงงเหมือนกันว่าคือใครก็อยากให้พี่ช่วยแสดงตัวสักทีนะคะว่าคือใคร
เอาจริงๆแอบกลัวไหม
ไม่นะสวยอยู่นะชอบนะชอบนะชอบนะไม่น่ากลัวหรอกคือเขาคงน่าจะหวังดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่แบบส่งมาให้ก็ขอขอบคุณละกันค่ะที่ส่งมาให้อะไรเงี้ยก็ทำให้จิตใจที่มันเหงาหงอยเนาะกระชุ่มกระชวยขึ้นมาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วตอนนี้มีใครที่เข้ามาจีบแบบจริงจังที่เรารู้เป็นตัวตนบ้างไหมคะ
ถ้ามีก็คงถามเขาแล้วล่ะว่าดอกไม้เขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แต่มันไม่มีไงมันก็เลยแบบเออก็อยู่ไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีใครเป็นผู้
หัวใจตอนนี้แบบ หัวใจตอนนี้คือยังไงนะคือโสดโสดเหรอ
โสดหรือว่าอะไรครับ
เคยเห็นทะเลทรายไหม
อ่า
มันก็ค่อนข้างอุ๊ย เออ
เออ
นั่นแหละ
มีผู้ต้องสงสัยไหมในใจ
อยากให้เป็นคนหลายๆคนในดวงใจมากๆเลยอย่างเงี้ย
เราชี้เป้าไปไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเอ้ยจะใช่คนนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเราแบบ
ใช่ของเธอหรือเปล่า
สันนิษฐานไปไหมอะไรอย่างเงี้ย
คิด
อืม
แต่ว่ามันไม่มีใครให้คิดไงคือเราก็อยากจะคิดว่าต้องเป็นคนนี้แน่ๆอย่างเงี้ยแต่ก็เอ๊ะใช่หรอเราก็ดูไม่ได้มี conversation อะไรกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชายในฝันอย่างเงี้ยที่คาดหวังว่าคงเป็นเขาแน่ๆ
อ่าฮะแต่จะไม่ใช่
ซึ่งตอนนี้ถือว่าแบบ
อันนี้ฝัน
ได้ให้เปิดทาง50%แล้วรอแค่แสดงตัว
ไม่คือแค่อยากขอบคุณตอนเนี้ยคือสำหรับดอกไม้คืออยากขอบคุณจริงๆที่ส่งมาให้ทำให้แบบรู้สึกดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือถ้าได้รู้ว่าเขาคือใครก็คงดีอะไรเงี้ยก็ฝากพี่ๆตามหาด้วยแล้วกันค่ะ
เพื่อนถาม
ค่ะ
เพื่อนถาม
เพื่อนถามก็ตอบเพื่อนแบบนี้เหมือนกันว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใคร แล้วเพื่อนก็ถามว่าไม่จริงอ่ะต้องโกหกแน่ๆเลยก็เลยบอกก็ถ้ามีก็คงบอกแล้วแหละอย่างเงี้ยก็คือยังไม่รู้จริงๆค่ะ
เป็นชายในฝันหรือเป็นสาวหล่อในฝัน
อันนี้ไม่รู้เลยอันนี้คือ
อ่า
ไม่รู้เลยจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ใครจะมาจีบก็จีบได้เลยใช่ไหมคะ
จีบได้ค่ะไม่ได้ปิดกั้นอะไรใช่
เหงามานานหรือยัง
เหงาเหรอโควิดนานหรือยังอ่ะ จำไม่ได้เลยอ่ะ
เออ ก็คือ2-3 ปียังไม่
ไม่ถึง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 
โควิดระลอกใหม่ค่ะ
ก็เหงาสักพักหนึ่งแล้วค่ะใช่ รอคนมาดามใจอยู่นะคะ
เหมือนพร้อมเปิดใจมากตอนนี้
<laughs> ก็จริงๆแล้วก็ ถ้าเจอคนที่ใช่ก็คงดีอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าลมจะพัดพาไปเจออะไรจริงๆก็ผ่านอะไรมาเยอะแล้วจีแบบพี่ๆก็เห็นอยู่ว่ามันแบบมันเจอมาเยอะมากๆเลยแล้วก็ยังไม่เจอคนที่ใช่สักทีครั้งต่อไปก็อยากให้แบบเป็นคนที่ใช่แล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยเราก็คงไม่ได้อยากแบบไปตามลมพัดอีกต่อไป
เหมือนรอบ
มูหนักไหมคะช่วงนี้มูหนัก
โฮโลวอลมาแล้วค่ะหนึ่ง
เออ
ใช
เหมือน่รอบใหม่เราตั้งสเปคไว้สูงขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบ
ก่อนตั้งสเปคตั้งสติก่อน ตั้งสติก่อนว่าแบบตั้งใจเลือกนิดนึงอย่างเงี้ยตั้งใจเลือกนิดนึง แบบให้เวลานิดนึงช้าลงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่รีบไม่รีบ
ไม่รีบไม่รีบเพราะว่าก็ มันเลยวัยรีบไปแล้วอ่ะก็เลยรู้สึกว่าเออค่อยๆดีกว่าค่ะ
คืออยากคบปุ๊บแล้วแต่งเลย
ใช่อยากให้เป็นคนที่ใช่จริงๆอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าแบบที่มาแล้วคุยแล้วแค่ถูกใจแต่ว่ายังไม่ใช่อย่างเงี้ยก็รู้สึกว่า พอแล้วอืม
จริงๆคืออยากมีครอบครัวแล้วเลย
อยากมีคนคนนั้นน่ะ เป็นความฝันของผู้หญิงทุกคนเนาะว่าเราอยากมีคนคนนั้นแต่ว่าแบบคนคนนั้นคือใครอย่างเงี้ยเออเราก็ตามหากันต่อไปเนาะ
อยากที่อยากได้
อุ๊ยเราไม่ได้ตั้งเรื่องอายุไม่ได้ตั้งเรื่องเพศไม่ได้ตั้งเรื่องอะไรเลยค่ะแต่ตั้งเรื่องของตัวตนเขามากกว่าใช่
เออ
ก็รอคนคนนั้น
รอค่ะแล้วก็รอเจ้าของดอกไม้มาบอกด้วยว่าคือใครนะคะ
เออช่วงนี้ก็เลยแบบว่าเซ็กซี่ได้แบบว่าเต็มที่มากเลยเห็นบอกว่าช่วงนี้แบบ
โอ้
ใช่
ลงกระจายเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบ
เซ็กซี่เหรอ
เออ
ดีใจนะเนี่ย
<laughs>
ก็ถ่ายไปเรื่อยอะค่ะก็ไม่รู้จะทำอะไรก็หา activity ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
แต่เหมือนกัดตัวเองเนาะนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยที่เหมือนล่าสุดอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแซวตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
แซวตัวเองใช่ไหมก็ไปเรื่อยๆไม่มีใครคุยด้วยอะค่ะก็เลยคุยกับตัวเองแล้วเดี๋ยวนี้กระจกที่บ้านบอกว่าเฮ้ยเลิกเลิกคุยกับเราสักทีเราเบื่อเธอแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
เออ โอเค
ค่ะ ขอบคุณพี่ๆทุกคนค่ะ